สวัสดีครับอยู่กับช่อง YouTube ต้นกับกรบ้านดงไฟวันนี้ก็มาเข้าป่าหาเห็ดเหมือนเดิมนะครับ วันนี้วันที่ 6 มิถุนายน 2565 ครับ
สวัสดีครับพี่น้องครับมาเฮ็ดนำต้นนำอีกก่อนนะครับมื้อนี้ก็มากับพี่น้องบ้านดงหมากไฟนะครับเนาะ นี่เพิ่นอยู่ต่อหน้าแล้วครับ กะมาพ้อดอกแรกแหกหมานครับนี่
เดินเข้ามาต้องเจอเลย
เฮ็ดหยังไงก่อน
อ๋อเละแล้วจ้ะ
<laughs> ดอกแรกแหกหมานครับพี่น้อง
มันโดนน้ำนะโดนน้ำ
เละตุ้มเป๊ะ ไปครับไปลุ้นนำกันต่อครับพี่น้องครับมื้อนี้ก็พิกัดไม้ป่าก็หาใกล้บ้านนี่แหละพี่น้องครับ ป่าอำเภอโพนทรายจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับเนาะ เขาทางกูคันธานามเด้อครับพี่น้อง อยู่อั่นแถวๆข้างทางนี่เนาะครับเนาะ ทางนี้นั่นมาสุปีหน่อยก่อนเนาะ
มาทุกปี
ทางนี้ หม้องจอดรถประจำเลยครับนี่ ห้องกะตาก่อนครับ ก่อนสิเข้าป่าก็ห้องกะตายกมือไหว้ขอพรเจ้าที่เจ้าทางเพิ่นเรียบร้อยแล้วครับพี่น้องครับ ไปลุ้นนำกันต่อครับ สิหมานบ่มื้อนี้ว่าบ่ได้มาโดนแล้วน้อยก่อนเนาะป่านี้
นานแล้วไม่ได้มา
เห็ดดินครับพี่น้องครับเสียงแมงจักจั่นก็ฮ้องบักอย่างดัง เป็นทรงสีหายากๆหน่อยก่อนเนาะ
หายากมาก มดแดง
พอเห็ดดินอีกแล้วครับว่ามันเห็ดดินแล้วนี่ ขาวๆนี่ก่อน เห็ดขาวดินบ่นี่
เห็ดดิน
เห็ดมื้อนี้สดๆเลยก่อน กิโลละดอก <laughs> นี่ก่อนดอกนึง มาเร็วมาเร็วเจอแล้ว
อ๋อเห็ดไข่เขียว
เห็ดไข่เขียวดอกงามอยู่ครับพี่น้องครับ เก็บเลย พอแล้วครับดอกนึงครับ เห็ดไข่เขียว
เขียวแป้งเลย
เขียวแป้งเลยไปกัน เห็ดยังไงกัน
เห็ดดินเห็ดดินครอบ
จักดอก
สอง
สองดอก
เห็ดหน้าแรกสองดอก
นะ
นั่นเนาะ
อ๋อเบิ่งน้ำกันครับพี่น้องครับ นาเลโอ้สองดอก ก็ดอกบ่แข็งซ้ำตั้งหุ่นเลยก่อนเนาะ
ดอกไม่แข็ง
เฮ็ดนาแลฟังข้าง
นี่ดอกนะ
ทางเอาไปเมื่อวานมีแต่ดอกแข็งๆอันนั้นใส่บ่ได้แล้วนะ
อีพันเดียว
แน่บ่เห็นไหนกัน
เดี๋ยว แม่ดอกดาวเต้
เห็ดไข่เขียวครับพี่น้องครับไปก่อนแล้วสิเหยียบอยู่หั่น ดอกง่ายไปก่อน
ใหญ่ดอกใหญ่เกินมองไม่เห็น
ดอก พี่ครับดอกนึงครับ ไข่เขียว
เดี๋ยว
พี่ครับอีกดอกนึงครับดอกนี้ดอกงามหน่อยก่อนนะ
สวยๆก้านยาวด้วย เห็ดดินครับ
อันนี้เห็ดหลินจือแดงครับพี่น้องครับนี่ บางคนเพิ่นกลับไปต้มนะครับเนาะไปต้มมันเห็ดเป็นชานะครับนี่ต้มใส่น้ำร้อนครับ กินเป็นชานะครับ เห็ดหยังล่ะไอ้
เห็ดดิน เห็ดดินหนึ่งดอก
เห็ดหยังล่ะคือซองคักแต่
เห็ดกอหนึ่งดอก
เห็ดก้อนน้อย
กอหน่อย
2 กิโลดอกหนึ่ง
เดินจนวิน
มันห้อยก็เจ้าเคี้ยอีหยังล่ะครับพี่น้องครับคือจังเคี้ยคักเคี้ยแหน่แต่ แปลนได้เติดอยู่พุ่นครับ แม่น แต่ละคนได้เห็ดร่วมกันก็สิได้หม้อแกงหนึ่งนี่แหละครับ แกงไวๆ ตา ก่อนอยากแกงกับตาไวๆ
เห็ดดิน
เห็ดดินเก็บเลยจ้า แม่น คนเขาเจ้า มาเรื่อยๆแหมเขาเจ้าเข้าแล้วก็ออกบ่แซ่โดน เขาเจ้าเปลี่ยนป่าดู๋ๆ เข้าบางนี้ปึ๊บแป๊บเดียวขับมอไซค์หาเลยแหมแล้วก็ออกเลยนะ พอแล้วครับหลังจากที่ย่างโดนเติมหน่อยก่อน ตั้งพี่ ปาด ไอ้ก้อนเอาไม้ออกให้นี่ให้ค่อยเข้าบ่ได้
เออนี่ เดี๋ยว ไม้ออกก่อนไม้พุก
หาเบิ่งไอ้ก่อนได้บ่ ดอกใหญ่แฮง
ไม่ได้กินนะ
อีหยัง
มีบ่
เด้อ
มีไว้ก่อน
บ่แล้วมาเก็บเห็ด
โอ้ย ยังมาถือกินอันห่วยๆอยู่เพราะแม่นเหยียบอีกแล้วบ่
ว้าบ่ได้ครับได้เบิ่งหยัง
ไม่ได้กินเหรอ
ข้างนั้นเด้มีบ่
ตอนนี้ก็ดมเลยไม่กินนะ
บ่เอามันกินมาแต่ไสเนาะให้มันค่อยเหยียบติบัด ก็บ่มีนะไอ้ก่อน นั่น บ่มีนะ แต่กินแห้งคักเนาะ ปะบ่แม่นดอกบ่ได้เหยียบดอก แยะกินบักเฮียงนึงแถวนี้ พอแล้วครับเห็ดดินหลังจากที่
เดิ
ย่างมาราธอน
นมายัน มาราธอนมาก
ย่างมาราธอนแห้งไว้กัน ย่างเขาเอิ้นย่างผ่านหม่องนึงกินตึมเลยหน่อยก่อน
กินรุนแรง
มันแม่นเหยียบมา พากันเช็คอยู่จนว่า เฮ็ดหยังไงก่อน
เห็ดข้าวไข่
เห็ดข้าวไข่โอ้ยมาเด้อขวัญเอ้ย
นั่น
พอแล้วเอาเก็บ หายากซะเหลือเกินหน่อยก่อนเนาะ
ดู
นั่นแหละตัดขาทั้งล่างออก หม่องมันเน่าๆแต่ได้ส่ำนั้น ถ้าแม่นมันสิมีอีกอยู่บ่แถวนี้ พอแล้วครับเห็ดไข่เขียวครับพี่น้องครับ
ดอกสวยๆ
ดอกงามที่สุดของมื้อนี้บ่ไหนก่อน
มี หามอยู่
นี่ครับจุ่มหนึ่งครับ จุ่มเห็ดไข่ก่อน เห็ดขี้เถ้าดอกแรกของมื้อนี้ครับ หล่นแกงกันนี่กัน เห็ดปวกตัวไหนก่อนให้มันเห็ดดิน
เห็ดปวก
ใช่มีอยู่ดอกเดียวไหม
ขาดำปีเลย
เห็ดปวกขาวด้วยนะแต่มันก็มีดอกเดียวเนาะ
เห็นแค่ดอกเดียว
มาอยู่พี่น้องก็มีดอกเดียวพี่ห้อยกระเจ้าเคลียร์ไปแล้วครับนี่ เห็ดปวกดอกเดียวก่อน
ปวกอะไรนี่
เห็ดปวกดอกเดียว มันเห็ดปวกขาว มันจะเกิดเยอะหม่องละดอก เป็นยังไงก่อน
เห็ดดิน
นี่ยังล่ะนี่พี่น้องครับ ก็ยังเห็ดคอกกันไว้อย่างดี พอแล้วครับเปลี่ยนปลาใหม่ครับปลาที่สองครับ
แกงพกเลย
พอแล้วครับดอกนึงไม่อุ้มหมดเลยก่อน ยังมาพอ หยอดผักติ๋วครับเก็บไปน้ำตั้งซ้ำหอดรถ <laughs> เอาแต่ไปแกงใส่เห็ดครับ อันไหนก่อนที่ตั้งหัวเจ้านั่นอยู่ต้นหนาเจ้าไหมเห็นปะ นั่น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 ยอด แค่นั้นแหละ
เห็ดดินครับ
ดอกง่ายเนาะก่อนนี่ขาเนี่ย
ขาเริ่มเทิมเลย
ดอกนี้ก็จนว่าเฒ่าแล้วครับพี่น้อง มันเป็นเชื้อเพิ่น เห็ดปวกไอ้ก้อนเห็ดปวกตั้งดอกนึง <laughs> อ๋อคือบอน ย่านหัวมันหัก ออกป้าล่ะครับพี่น้องครับป้าไม่ได้พูดละดอกสองดอก <laughs> พยากรณ์อากาศไอ้กรว่าฝนสิตกพะนะพะนะพี่น้อง
ก็บอกว่าฝนจะตกวันนี้
มันฝ่าที่หลายก่อน
ตกหนักด้วยนะ
ตกหนักเลย มันท่านเห็นก่อนเมฆอยู่ โอ้ย ย่างจนสิบ่มีแห้งสิย่างไงก่อน เสียวหัวเข่าเลยไหมมันเป็นแบบปวดๆแป๊บๆมันนะ เพิ่นออกมาแล้วครับเพิ่นออกป้าแล้วครับนี่นะครับเนาะผลงานเฮามื้อนี้ครับ อันนี้ของต้นกับไปก่อนแล้วก็ไอ้ ผักติ้วครับได้ไปแกงหมอหน่อยนึงอยู่ อันนี้ของไอ้วิทย์กับของนาดานี่ได้ เห็ดร่วมๆเห็ดแกงแซ่บตัวนี้เห็ดอิหยังก็ เห็ดเผิงขาลายครับแล้วก็เห็ด ขี้เถ้า เห็ดไข่เห็ดแต่แกงอะไรครับแต่แกงพุ่นละหมอหน่อยอยู่ ครับพี่น้องครับก็สิกลับบ้านแล้วนะครับขอบคุณทุกกำลังใจครับที่เขามาย่างป่าเป็นหมู่ต้นกับวิกรแล้วก็นาดาแล้วก็เอวิทนะครับเนาะมื้อนี้ก็ มาซ่อมเบิ่งซื่อครับว่ามันออกแล้วยังนั่นนะเพราะว่าฝนมันตก2มื้อแล้วเนาะครับก็มันก็ยังว่ายอยู่ครับมันก็บ่ทันได้ออกดีปานใดเนาะ คลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้นะครับเนาะพบกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ